สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพาทุกท่านมาที่ศูนย์เรียนรู้และพัฒนาชาวนารุ่นใหม่นะครับวันนี้เรามีกิจกรรมชาวนาวันหยุดสัญจรนะครับซึ่งเรามาเผาถ่านชีวภาพกันหรือว่าถ่าน biochar นะครับอันนี้จะเป็น size L นะครับ size L ก็คือใช้วงบ่อซีเมนต์แล้วก็ถัง200 ลิตรนะครับ ตอนนี้ยังเปิดเตาไม่ได้เพราะว่ายังเผาไหม้ไม่หมดนะครับอันนี้ใช้เวลามาประมาณ6ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ยังไม่หมดทีนี้หลายท่านดูแล้วมันอาจจะดูว่าลงทุนสูงนะครับเราก็มีอีกไซส์หนึ่งเขาเรียกว่า size S นะครับ size S เนี่ยถามว่าใช้อะไร นะครับอันนี้ก็คือใช้เป็นปี๊บ นะครับปี๊บน้ำมันพืชเก่าๆนะครับอันนี้จะเป็นสังกะสี นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับด้านล่างนะเจาะรูให้พรุนเลยเพื่อให้อากาศเข้านะครับแล้วก็จะมีส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเรียกว่าฝาปี๊บนะครับฝาปี๊บ แล้วก็จะมีท่อระบายอากาศเหมือนกันเหมือนกับไซส์ใหญ่นะครับเพราะว่าหลักการที่สำคัญคือเขาเรียกว่าคุมออกซิเจนนะครับคุมออกซิเจน แล้วก็ข้างในนะครับข้างใน เนี่ยเราจะใช้เป็นกระป๋องนะครับกระป๋องเหล็กนะครับ ที่มันมีฝา นะครับอันนี้เราก็จะใส่ไม้ที่เราต้องการเผา นะครับใส่ไม้ที่ต้องการเผาเหมือนถัง200 ลิตรทีนี้การเจาะรูเราก็เจาะแค่รูเล็กๆแค่นี้เองนะครับ รูถึง2รูนะครับเพื่อระบายแรงดัน นะครับเพื่อระบายแรงดันนะ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้ นะครับที่เราต้องการเผาใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝา นะครับ ปิดฝาแล้ว นะครับเราก็มาใส่ปี๊บนะครับเอามาใส่ปี๊บนะครับ ใส่ปี๊บลงไปแล้วก็เอาเชื้อเพลิงเนี่ยใส่เข้ามานะครับเสร็จแล้วนะครับก็ปิดฝา นะครับปิดฝา แล้วก็ไปทำเหมือนกับเหล็กเอา อิฐมาหนุนนะครับเพื่อให้ออกซิเจนเข้าด้านล่างแล้วก็จุดไฟก่อนแล้วก็ พอไฟติดดีแล้วเราก็ปิดฝานะครับ อันนี้เราก็จะมีถ่านชีวภาพไว้ใช้แล้วสำหรับการปลูกผักสวนครัวนะครับจะทำผักสด59ผักสด39เราก็มีวัตถุดิบที่สามารถทำได้เองนะครับก็ไม่ยากเกินความสามารถอย่า เอาความยากมาเป็นเงื่อนไข นะครับอยากรู้อะไรก็ต้องลงมือทำครับ ง่ายๆง่ายจริงหรือเปล่านี้ไม่รู้ต้องทำเองนะครับ ขอบคุณครับ